วันนี้ใคร ใครว่างก็มาช่วยกันเด้อ เก็บ เศษ กิ่งไม้เล็กๆน้อยๆกองรวมกัน สองวันสามวัน วันนี้ <laughs> วันนี้วันที่สี่แล้วเนาะลุยกันอยู่นี่ สร้างวัดพัฒนามายี่สิบ สี่ปี จะเต็มบริบูรณ์แล้ว เพิ่งมีเจอปีนี้แหละ เละตุ้มเป๊ะ ถนนภายในวัดก็ โอ้ยังกัน มันห้องน้ำ <laughs> ต้นมงต้นไม้ ให้นับเป็นสิบยี่สิบต้นนะ ต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ เป็นห่วง วัดอื่นๆก็โดนกัน น้ำท่วมทั้งวัด อย่างวัดป่าช้าคำเจริญ หลวงพ่อสว่างก็โดนน้ำท่วม โยมต้องนั่งเรือ ไปกะปิจังหัน ไฟฟ้าถูกตัด อีกกระทั่ง ชาวบ้านญาติโยมที่อยู่ในตัวอำเภอวารินก็ ท่วมหนักเหมือนกันนะนะ เห็นข่าวพระเจ้าพระสงฆ์ ผู้มีกำลังมีศักยภาพที่จะแบ่งปัน บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบ อุทกภัยก็เออ น้ำจิตน้ำใจไม่เหือดแห้ง นะ ของเรานี่ก็ ถือว่ายัง หนักเฉพาะเรานะ แต่ไปคิดถึงเหตุการณ์รวมๆ ผู้ที่โดนผลกระทบจาก พายุรอบนี้ก็เราก็ยัง อยู่ในประเภทเบื้องต้นอยู่ยังเบาอยู่นะ แต่ถ้าคิดเป็นรายเฉพาะ เราก็เหมือนหนัก หนึ่งเรามันคนน้อย หา ผู้มีกำลังมาช่วยยาก ก็เลยเป็นงานใหญ่ ทั้ง ศาลาสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มา โดน ต้องซ่อมแซมกันอีกนะ ต้นมงต้นไม้ที่เราปลูกมา ดูแลเพียร บำรุงมา สิบยี่สิบกว่าปี ก็ต้องตัดใจโค่นมันลงนะ ก็ยังดีที่เราบางต้น เอียง กระเทเล่ไปแล้วเราไปเห็นก่อนนะ ต้นที่ล้มก็ล้มต้นที่โค่นก่อนหน้านี้ก็โค่นไป แต่ไอ้ต้นที่มันยังไม่โค่น กำลังเอียงกระเทเล่ไป รากรอยขึ้นมาแล้วนี่ก็ต้องเออ ถ้าไม่เห็นก่อนนี่ก็ ไม่รู้ว่าที่อยู่ที่อาศัยเสนาสนะนี่จะพังไปขนาดไหน ที่ข้างโรงครัวนี่ก็ วันนี้วันเสาร์ ลูกหลาน ช่วยกันเอารถเข็นมา เอาไปกองไว้โน่น เพื่อที่จะเผาได้นะ ทำความสะอาด ตรงที่ข้างโรงครัวเนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อย <coughs> ไปกองไว้และข้างศาลาแหละที่เราจะต้อง ทำให้เรียบร้อยเพราะว่า ออกพรรษา แล้วก็วันที่ห้าที่หก พฤศจิกายนเราก็จะมีงาน ก็ต้องเคลียร์ให้มันเรียบร้อยให้มันสะอาดสะอาด ที่อยู่ข้างในนั่นก็ ต้องให้เขาเอาเลื่อยไปซอยให้อีกหน่อยตัดให้อีกหน่อย บางกิ่งบาง ท่อนก็ยังไม่ได้ตัดไม่ได้ซอยให้ได้สั้นเพราะว่ารถไถดันไป ค่อยเก็บไปทีละนิดละหน่อยเอาตรงที่มันสำคัญก่อน ช่วยกันทำให้มันสะอาดเอาไปกองรวมกันไว้ที่โล่งๆเราจะได้เผาทิ้งไป เวลามันแห้งมาใบมัน แต่ต้นอยู่ข้างครัวเนี่ยถ้า ไม่เห็นก่อนเนี่ย เกิดรถมากะปิจังหัน มาในช่วงเช้าคนเดิน มากะปิจังหันล้มคลื่นลงมาเนี่ยโอ้ทับกันเนี่ย ตายเลยเลย มาเนี่ยกิ่งเท่าแขนเท่า อะไรนี่ก็เวลามันหล่นมันหักมาเนี่ยมันมีน้ำหนักมากนะ มันมีแรง โน้มถ่วงจากแรงโลก นะ ดึง เขาถึงบอกว่า พวกที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย แล้วลูกปืนมัน หล่นลงมานี่ มันมีความเร็วมันรุนแรงถ้าเกิดยิงขึ้นไปนั่นเลย เห็นไหม สมัยก่อนบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ แล้ว <laughs> ต่อเลยเลยบ่นี่ ต่อเลยเลยเนาะไม่ต้อง <laughs> มาเตือนแน่เลยเนี่ย โอ้คนที่เขาลำ อืมตัวนี้ต้องกดใหม่กดทีเดียวปิดพอเออ พัดลมรุ่นนี้ต้อง พอไฟดับมันหยุด ไฟมามันก็ไม่ไม่ทำงานต้องกด ปุ่มทำงานใหม่ นี่อยู่สองตัว ตัวที่อยู่กุฏิก็พังแล้วนะ เราจะ เราจะไปซ่อมอยู่ วันเสาร์วันอาทิตย์ ใครมีลูกมีหลานเพื่อที่จะมาช่วยกันเก็บ กิ่งเล็กกิ่งน้อยก็มาช่วยกันทำ ถึงยามมันลำบากก็ต้องช่วยกันถึง ช่วงมันเร่งด่วน ก็ต้องช่วยกันทำ ถ้าไม่ช่วยกันตอนนี้ก็ไม่รู้จะช่วยกันตอนไหนเนาะ ช่วยกันมีอะไรก็ทำกับข้าวเลี้ยงกันไปตอนเที่ยงตอนอะไรนะ ทำสู่กันกินไป เก็บเล็กกิ่งน้อย วัดอื่นเขา เห็นเขาทำ อายุหกสิบเจ็ดสิบนะ จับพระจับมีดฟันกิ่งไม้ตึ้มตึ้ม ให้เราแค่มาเก็บมันแหละ ผู้มีกำลังก็ เล็มกิ่งน้อยกิ่งเล็กออก มีไม่ผู้อายุมากแล้วก็เก็บใส่รถเข็นรถอะไร คนผมก็ใส่ไปหน่นไปกองไว้ที่โล่งๆนั่นแหละ มันแห้งก็เผาแล้วก็จะหาที่เก็บ ท่อนที่จะทำถ่านทำอะไรได้ที่เก็บ